โลกใบเล็ก ศูนย์กลางพระราชวังฉีเหมิง ข้าบอกแล้วว่าจะกลับมาทุกสัปดาห์หนึ่งครั้ง แต่ตอนนี้เจ้ากลับไม่เห็นคำพูดของข้าอยู่ในสายตาเลยหรือ ไม่มี ไม่มี อย่ามาใช้ข้ออ้างเป็นเรื่องการแข่งขันหมื่นเผ่าพันธุ์ นอกจากสองวันที่เจ้าไปศึกษาธรรมกับซานเฟิง ที่เหลือเวลานอกนั้นเจ้าทำอะไรบ้างบอกข้าสิ ไม่ได้ทำอะไร ข้า ใครอนุญาตให้เจ้ายืนขึ้นนั่งลงไปห้ามลุกขึ้น อาวู อย่ามองข้าด้วยสายตาแบบนั้นหันไป ข้ายังพูดไม่จบเลย เออ ข้าควรเสี่ยง ข้าควรเลี่ยงออกไปก่อนหรือเปล่า บูบู ถึงเวลาอาหารกลางวันแล้วจ้า อะ หน้าใหม่งั้นเหรอ เจ้าเป็นศิษย์ของนายท่านหรือ นายท่าน อ๋อ ใช่แล้ว เจ้าเป็นศิษย์คนที่เท่าไหร่ล่ะ ข้าเป็นศิษย์คนที่ห้า หมิงอี้โย ขอคารวะสองท่านผู้อาวุโส ที่แท้ก็คือศิษย์คนที่ห้า มิน่าล่ะพวกเราถึงไม่เคยเจอเจ้า เด็กดีมีมารยาทนะ มาลูบหัวหน่อย ข้าชื่อเสี่ยวชิ่ว ส่วนเจ้านักกินข้างๆชื่อเสี่ยวเถา พวกเรามาส่งอาหารให้ท่านวูเหลียง ท่านผู้โสชิว ข้าขอถามหน่อยได้ไหมว่า ท่านอู่เหลียงด้านในคือใครกัน ท่าน ท่านอู่เหลียงคือผู้ดูแลสูงสุดของโลกใบเล็ก และยังเป็นสัตว์เทพที่ท่านประมุขไว้วางใจที่สุดในโลกอีกด้วย ผู้ดูแลสูงสุด ใช่ ถึงแม้ว่าในนามของพวกเราจะเป็นสัตว์เทพของนายท่าน แต่นายท่านปกติจะไม่ค่อยยุ่งเรื่องของโลกใบเล็กนี้ ล้วนถูกล้วนถูกท่านวูเหลียงดูแลมาตลอด นางคือคนที่แท้จริงที่มีอำนาจในที่นี้ ท่านอาจารย์ นายท่าน อู่เหลียงต้องการพบเจ้า ทราบแล้วเจ้าค่ะ หมิงอี้โยรอเดี๋ยว มีอะไรหรือท่านอาจารย์ ในอดีตบูเหลียงในฐานะสัตว์เทพเคยเป็นตัวแทนของพลังอย่างสูงสุดในโลก ซึ่งตรงกันข้ามกับเจ้าอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นอาจนางอาจจะมีคติต่อเจ้าอยู่บ้างในบางคำ ขอให้เจ้าอดทนไว้เพื่อเห็นแก่ข้า ข้าจะรอเจ้าอยู่หน้าพระราชวังชีมิงชี ท่านอาจารย์โปรดวางใจ ข้าจะระวังให้เหมาะสม นายท่านเสี่ยวเถาบอกว่านางอยากไปชมการแข่งขันหมื่นเผ่าพันธุ์ด้วยล่ะ อาชิวจริงๆแล้วเจ้าก็อยากไปเหมือนกันใช่ไหม ก้าวพูดเช่นนี้กับท่านอาจารย์ คนที่มีอำนาจในบ้านท่านอาจารย์ก็ต้องเป็น ข้าเข้าใจแล้ว เจ้าคือศิษย์คนใหม่ของอาเย นกฟีนิกซ์เก้าหยินตัวใหม่ใช่ไหม ใช่เจ้าค่ะ ขอคารวะท่านวูเหลียง หน้าตาก็พออยู่เหมือนกัน แต่ในเรื่องพลังฝึกฝนยังห่างไกล ยังยืนนิ่งอยู่ทำไม รีบหาที่นั่งเอาเองสิ ทำไม ต้องให้ข้ายกเก้าอี้ให้เจ้าหรือ เอ๋ ศิษย์ ศิษย์หมิงอี้โย ขอคารวะท่านอาจารย์หญิง สัตว์เทพ พูดคำหยาบ มันเผ็ด น้ำมันเผ็ด สำลัก ใคร สัตว์เทพพูดคำหยาบ ใครสอนให้เจ้าทำแบบนี้ ใช่องค์หญิงน้อยชิงชิวหรือเปล่า ชิงชิว ท่านอาจารย์ยังไม่แต่งงานหรือน่าเหลือเชื่อข้านึกว่าคนเก่งอย่างท่านอาจารย์ต้องมีครอบครัวแล้วเสียอีกแต่งงานอ๋อหมายถึงการสมรสใช่ไหมท่านอาจารย์ยังไม่แต่งงานแต่อาจารย์หญิงน่ะมีแล้วอาจารย์หญิงเป็นใครหรือ นี่เป็นความเล็กๆน้อยๆของข้าผู้เป็นศิษย์พี่คนนี้มานี่สิวี่วี่มาฟังใกล้ๆนี่เป็นเรื่องที่ศิษย์พี่คนอื่นยังไม่รู้อาจารย์หญิงน่าเป็นนกสีขาวน่ารักมากตาของนางมีสีไม่เหมือนกันและใต้ตาของนางยังมีปานงามเล็กๆสองจุดที่เด่นชัดมาก ขออภัยก่อนหน้านี้ข้าพูดผิดไป แน่นอนว่าต้องเป็นเจ้าขนปุยนั่นพูดไร้สาระคราวนี้ข้าจะยกโทษให้ น่าจะเป็นอาจารย์หญิงมากกว่าอาจารย์หญิงอยู่เบื้องหลังให้ขอให้สิทธิ์ บอกแล้วว่าใช่บอกแล้วว่าไม่ใช่เจ้าสัตว์สัตว์เทพพูดคำหยาบเป็นหมูหรือไง ข้าระปวดหัวกับพวกเด็กน้อยเจ้าพวกนั้นเสียจริงทั้งวันในหัวเขี้ยวได้อยู่กันแน่ดูสภาพอ่อนแอแบบข้านี่มันเหมือนอาจารย์หญิงของเจ้าตรงไหน เหมือนสิเจ้าคะข้าไม่เคยพบกับท่านมาก่อนวันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เจอท่านไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ออร่าหรือบรรยากาศก็ล้วนเหมาะสมกับเป็นอาจารย์ของข้าแน่นอนถ้าอาจารย์บอกว่าท่านคือภรรยาของเขาข้าก็ไม่แปลกใจเลยจริงหรือ ใครอยากจะเหมาะสมกับเจ้าไม้ทื่อคนนั้นกันเจ้าเด็กปากพร่อยนี่ขออภัยนี่เป็นเพียงการคาดเดาของข้าด้วยความที่ข้าคุ้นเคยกับท่านอาจารย์มากข้าเลยพูดตรงเพื่อประหยัดเวลาหากข้าล่วงเกินก็ขอให้ท่านยกโทษให้ข้าด้วย เลิกพูดไร้สาระนั่นไปเสีย วางถ้วยชามไว้หน้าประตูจะมีคนมาจัดการให้มานั่งตรงหน้าข้าข้าจะมีเรื่องพูดกับเจ้า เชิญท่านพูดเชิญท่านพูดข้าพร้อมแล้วเก็บกระดาษกับปากกานั่นไปซะไม่ต้องใช้สิ่งพวกนั้น อาเย่บอกว่าอีกไม่นานจะพาเจ้าเข้าไปในแดนเก้าโลกใต้พิภพเจ้ารู้หรือไม่ว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่าตัวเองหรือที่เรียกว่าเก้าหยินนั้นแท้จริงคืออะไรข้าเป็นหายนะที่เกิดมาพร้อมกับชะตากรรมใช่หรือไม่ ไม่ใช่หากพูดให้ชัดเจนแล้วหายนะนั้นไม่ใช่เจ้าและก็ไม่ใช่ดินแดนเก้าเก้าโลกใต้พิภพแต่มาจากสิ่งที่ซ่อนเร้นภายในต่างหาก ดินแดนเก้าโลกใต้พิภพเป็นโลกที่เป็นโลกแห่งความโกลาหลที่เกิดจากต้นกำเนิดแห่งยุคบรรพกาลโลกนี้เต็มไปด้วยข้อกำจัดที่แข็งแกร่งยิ่งนักเมื่อใดที่เข้าไปภายในพลังฝึกฝนจะถูกให้กดลงไปยังระดับต่างๆอย่างสุ่มดังนั้นตั้งแต่ยุคบรรพกาลมามีเหล่าปีศาจที่แข็งแกร่งจำนวนมากหลบหนีตามหลบหนีการ หลบหนีการตามล่าโดยใช้โลกแห่งความโกลาหลเป็นที่หลบซ่อนเพื่อรอโอกาสกลับมาอีกครั้งอาจจะเป็นพลังมาส่งผลกระทบต่อโลกนี้หรือบางทีอาจจะเกิดพลังพิเศษในบางตัวของมารบางคนจนนำไปสู่ปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ไม่อาจอธิบายได้ตั้งแต่เมื่อไรไม่รู้ไม่มีใครรู้โลกแห่งนี้เป็นโลกต้นกำเนิดที่บริสุทธิ์ที่ก็เปลี่ยนแปลงไปจนกลายเป็นแดนแห่งความตายที่เข้าไปแล้วไม่อาจออกมาได้ พร้อมกันนั้นโลกแห่งความโกลาหลนี้ก็ได้สร้างเจตจำนงที่เป็นเอกเทศขึ้นมาซึ่งก็คือเจ้าแห่งเก้าโลกใต้พิภพคนแรกนางได้เปิดประตูเก้าโลกใต้พิภพกว่าสามสิบแห่งในมหาจักรวาลผ่านปากคำของมิตรสหายประกาศต่อมหาจักรวาลว่าผู้ใดที่ทำความชั่วร้ายหลวงจนโลกปั่นป่วนไม่อาจยอมรับการจะถูกเนรเทศไปยังดินแดนเก้าโลกใต้ภพด้วยชีวิตที่ชดใช้ความผิดและความตายนั่นคือจุดเริ่มต้นของดินแดนเก้าโลกใต้พิภพ ข้อกำจัดที่แข็งแกร่งที่แท้เป็นเช่นนี้เอง จากน้ำเสียงของท่านดูเหมือนว่าท่านจะรู้จักเก้าโลกใต้ภพเป็นอย่างดี รู้จักนะ รู้จักคงไม่ถึงขั้นนั้น เพียงแต่มิตรสหายที่ช่วยเจ้า ที่ช่วยเจ้าแห่งเก้าโลกใต้ภพประกาศต่อมหาจักรวาลนั้นแท้จริงแล้วนางคือเป็นผู้มี นางคือผู้เป็นมารดาของข้าเอง ที่ข้าบอกเจ้าเหล่านี้เพื่อให้เจ้ารู้ว่าดินแดนเก้าโลกใต้พิภพเป็นสถานที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง และปัญหาคือตอนนี้เขตเก้าหยินได้เปิดได้ปิดตัวเกือบละสิบล้านปี ไม่มีใครรู้ว่าภายในเกิดอะไรขึ้นบ้าง รับไว้สิ นี่คือ ผลงานสร้างล่าสุดของข้า ข้าตั้งชื่อมันว่า เทียนจูตี้เหนียว ซึ่งหมายว่าทำลายล้างสวรรค์และพิภพ กำจัดทุกวิถีแห่งฟ้าดาราล่มสลาย แบบย่อส่วน หุยกวงกู่ หมายเลขห้า มันบรรจุพลังของเทียนจู เทียนซู และเทียนถง อาวุธเทพทั้งสามชิ้นพร้อมกับเจตจำนงแห่งเตาของข้า ชิ้นหนึ่งของกฎสวิก และผ่านสิบลมหายใจ มันจะระเบิดพลังและผูกมัดสิ่งมีชีวิตทั้งหมดด้วยคำสาปและทำลายล้างพลังแห่งเจตจำนงของสามอาวุธเทพ ครอบคลุมพื้นที่เทียบเท่ากับหนึ่งอาณาจักรเขตจักรวาล ข้าไม่รู้เหตุใดที่เจ้าโหย่ถูกผิดถูกปิดผนึกไว้ แต่ในสายตาของข้ามันมีความเป็นไปได้เพียงสามประการ ประการแรกเจ้าแห่งเก้าโลกใต้ภพล่มสลายทำให้ดินแดนไร้เจ้าของ ผู้ครองต้องปิดตัวลง ประการที่สองอำนาจของเจ้าโลกใต้ภพถูกช่วงชิงโดยการปิดเจ้าโลกใต้ภพอาจจะเป็นการรวบรวมพลังชั่วร้ายที่สะสมมาตลอดพันล้านปี เพื่อสร้างกองทัพที่ชั่วร้ายก็ได้ หวังล้มล้างเก้าโลก ประการที่สามเจ้า เจ้าเก้าโลกใต้ภพถูกเจตจำนงชั่วร้ายของเหล่าภูตปีศาจนับพันคืนกินและนางต้องหลอมรวมพวกมันทั้งหมดกลายเป็นความชั่วร้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกไม่ว่าจะเป็นข้อใดก็ล้วนไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลาสั้นๆดังนั้นข้าจะให้เจ้าสองทางเลือกหนึ่งปล่อยไว้เช่นนั้นข้าจะส่งคนไปศึกษาเหตุในดินแดนเก้าโลกใต้ภพปิดตัวและในวันหนึ่งเราจะหาวิธีฝ่าเข้าไปสำรวจภายนอก หรืออีกหนึ่งทางเจ้ากับอาจารย์ของเจ้าต้องเข้าไปดินแดนเก้าโลกใต้ภพ สำหรับอาจารย์ของเจ้าหากใช้เพียงร่างแยกเข้าไปหากพลาดท่าไม่มีผลใดแต่เจ้าไม่เหมือนกันเพราะเจ้ามีสายเลือดเดียวกับจิวโย่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในตอนนี้เจ้าเก้าโลกใต้ภพคนก่อนล่วงลับไปแล้วหากเป็นเช่นนี้เมื่อเจ้าเข้าไปเจ้าได้ครอบครองเก้าโลกใต้ภพทันทีแต่ต้องแลกกับการที่ไม่สามารถออกมาได้จนกว่าจะควบคุมพลังของเก้าโลกใต้ภพได้อย่างสมบูรณ์แบบ และหากผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดเก้าโลกใต้ภพล่มสลายอยู่ชั่วความชั่วร้ายเจ้าจะมีความเสี่ยงถูกกลืนกินและกลายเป็นปีศาจไปพร้อมกับอำนาจของดินแดนเก้าโลกใต้ภพนี่คือเหตุผลที่ข้าสร้างหุย หุยกวงกู่หมายเลขห้าขึ้นมาหากมาถึงขั้นนั้นไม่ว่าจะเป็นการถูกกลืนกินหรือการกลายเป็นปีศาจภารกิจของเจ้าก็เหลือเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น ยุติทุกสิ่งและทำให้ดินแดนเก้าโลกใต้ภพกลายเป็นสุสานอวกาศอย่างแท้จริง